สวัสดีครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Attack On Titan นะครับวันนี้ครับอยู่ใครข้างขอเสียงหน่อยฮะ
เหมือนเดิม
เย้ KoonChayFiw นะครับผมก็เป้าหมายคลิปนี้นะครับคือ 5,000 ไลค์นะครับก็ฝากน้องๆนะช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์และสำหรับคนที่มาดูใหม่นะครับกด
โอ้โห
Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมก็ลืมมาดูกันนะจ๊ะนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฟิวนะ
ไปเลย
ครับอะไรอย่า
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้นะครับเราจะออกไปล่าไททันนอกกำแพงครับผมนะครับเพราะว่าตอนนี้เราโคตรขาดแคลนใบมีดเลยครับเดี๋ยวผมโชว์ใบมีดให้ดูนะเว้ยเห็นไหม นะครับซึ่งใบมีดไม่ค่อยมีแล้วนะฮะซึ่งฟิลก็ขาดแคลนใช่ไหมตอนนี้ฟิลขาดแคลนไหม
ใช่
ตอนนี้ครับเรามีเนื้อไททันอยู่6เอ้ยฟิลมี6นะครับใช่ไหม
มีหก
ไหนวะ มี6นะครับเราต้องใช้เนื้อไททันทั้งหมด 8 ชิ้น
ต้องการอีกสอง
ใช่ครับผมเราจะไปล่าคนละตัวนะครับเอา <laughs> นี่อันนี้ใครอ่ะใครสวิงใครสวิงกิ้งทั้งหมดแล้วเอาโลก
โอเค
อุสยอดเราต้องไม่แพ้คุณฟิวนะครับผม
อย่าติดติด
ติดแล้วเดี๋ยวฮุกโชว์ต้องฮุกแล้วปล่อยฮุกแล้วปล่อยเว้ยแล้วก็ปุ๊บปุ๊บเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดอยู่นะครับผมไม่เป็นไรปุ๊บปุ๊บ
เอฟ
นะครับแต่ผมจะปล่อยนะครับผม
โอเค ลงพื้นนิ่ม
โอ้ย อ้าว ปะเรียบร้อยนะฮะ
ๆอ่ะ
คิดว่าบั๊ก <laughs> มานะครับเดี๋ยวเราจะล่าไททันนะครับสัก2ตัวนะฮะต้องหาก่อนนะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดหรือยังนะครับไททันนะครับ
เหมือนไม่เจอเลย
แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์ว่าพี่ตายนะครับคือไททันไอตอนกลางคืนมันไอ้นี่นะมันอยู่นิ่งนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับคือเพราะว่าไททันมันอยู่นิ่งมันไม่ได้ยินเสียงนะฮะ นะครับ <laughs> ทำไมวันนี้ไม่มีไททันเกิดวะเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ
อืมไม่เกิดเลยอ่ะ
ผมปรับก็เป็น normal นะลองหาดูเฮ้ยอยู่บนไอ้นู่นหรือเปล่าฟิว มีไหม ข้างบนอ่ะ ถ้าไม่มีข้างบนนะครับเราก็ต้องไปหาในเมืองนะลองเปลี่ยนไปหานะครับลองไปหาในเมืองดูเว้ยนี่ไงไททันมันอยู่ในเมืองอ่ะเรา
เนี่ย อืม
คลิปนี่คือออกมานอกกำแพงนี่คืออะไรไปหาไททันในเมืองไหมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยมีน่าจะมีอยู่บนกำแพงตรงที่เดิม
โอ้โหมันสูงนะนั่นน่ะเดี๋ยวลองก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองก่อน นะครับเดี๋ยวลองไปดูข้างบนก่อนครับว่าไททันมีไหมนะฮะรู้สึกไททันที่ไม่มีว่ะ เฮ้ยมีเต็มเลยโอ้โหมันมีแตกแล้วอ่ะจะปล่อยอุ้ย
มี
คุกก่อน
เออเออเออ
โอ้ยได้เนื้อชิ้นหนึ่งสองชิ้นแล้วฟิวดูกลับเลยกลับเลยกลับเลย
อ่ะค่า15 เมตรได้เหรอะ
ให้ค่า15 เมตรได้ทั้ง2ชิ้นน่ะอุ้ยนะครับรวย ตอนนี้รู้สึกใบมีดผมจะแตกแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ เราก็กด R นะครับ ผมเป็นการทำให้ใส่ใบมีดเนาะที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะฮะเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นไว้ผมต้องหาที่แรกก่อนนี่ไงอยู่นี่ไงชื่อแปลกๆเลยครับชื่อว่าไข่อะไรไม่รู้นะครับจุดๆๆนะฮะมาแต่ตอนนี้ผมต้องแลกก่อนด้วยโหลฟิลเมื่อไหร่จะลงมาลูกนะ เอา16 ว่ะ
นี่มาแล้ว
ไอฟิลไม่พอว่ะ
นี่แลกไว้ก่อนแล้วเนี่ย
แลกแล้ว16อ่ะ16คอยไหนวะ เอาคอยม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 าเดี๋ยวแบ่ง
อันนี้ ในกล่องในกล่องในกล่อง
โอเคในกล่องนะฮะมาครับเรานี่มี32นะครับผมเราก็จะแลกเป็นใบมีดนะฮะ ใช่นี้ไม่ใช่นะครับ32ต้องเอานี้ไปใส่ในนี้ฮะแล้วก็แลกมานะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งกับคุณฟิวนะครับคนละ32นะ แบบผม <laughs> เอาไปอีกอันนึงเงินอ่ะนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจไททันตอนกลางคืนไหมมีน้องๆบอกว่าพี่ทายมันไม่ทำร้ายเราเว้ยเอาวะ
ลอง
ลองดิซึ่งตอนนี้ผมก็หาอะไรกินนะครับเดี๋ยวเราเผื่อไปหาอะไรกินในเมืองด้วยไหม
หาอะไรกิน
นะครับเดี๋ยวไปหาอะไร มันชอบเกิดในบ้านไททันอ่ะโอ้โหฮุกไปอีกแล้วนะฮุกช็อต ชอบฮุกจริงงั้น เราเล่น mod ไททันเราต้องฮุกไงโอ้โหมันเต็ม mod อยู่แล้วนะ ร่วงรัวๆนะครับ
อ้าว
นะ
อ๋ออยู่นี่
ไม่มีเกิดไม่เจอเอ๊ะที่เห็นอะไรแบบปะไม่มีนะปุ๊บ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 อุ้ย มันไม่เกิดเลยเหรอ
ไม่มี ไม่เกิด
นะครับลองไปดูบนกำแพงไหมบนกำแพงเหลือประมาณ2ตัวคุณฟิวเห็นปะเห็นเหมือนกันนะ
เห็น
โอ้ยถ้าเราตายนี่คือโคตรซวยนะครับเดี๋ยวขอสำรวจเมืองก่อนนะครับแต่คลิปนี้แม่งเราบอกว่าน่าจะออกนอกกำแพงไงโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกลับ <laughs> ตายนอกกำแพงดีกว่านะฮะหรือว่าไปบนกำแพงเว้ยมันอาจจะเกิดสักตัว2ตัวนะครับ
อ้าว
ก็ขอ <laughs> อย่าลืมนะครับไปกดไลค์คลิปแรกเดี๋ยวฟิวอยู่ไหนฟิวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยบินบินบิน
แผลปะวะไม่แผลนะครับต่อกันเลยนะฮะอย่าลืมไปกดไลค์คลิปแรกนะมีน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่ทาย 10,000 ไลค์จะถึงเหรอครับก็จะถึงนะครับตอนนี้ก็
ใกล้ละ
ขาดอีกประมาณ 2,000 1,000 2,000 ไปกดไลค์นะครับจะถึง 10,000 แล้วนะฮะพอเรากดถึง 10,000 ปั๊บนะครับเดี๋ยวจะสอนลงเลยนะครับก็จะได้เล่นนะครับอย่าลืมไปกดไลค์คลิปแรกนะหรือกดไลค์คลิปนี้นะกดได้ถึง 5,000 ก็พอแล้วคลิปเนี่ยเดี๋ยวลงเลยนะ 5,000 ในคลิปเนี่ยคือจัดไปนะครับ <laughs> คลิปนี้บอกเลย 5,000 ก็ลงแล้วนะขอลงแล้ว <laughs> บอกไม่มีอาหารอ่ะมีอะไรแลกอาหารวะมีเพชรฟ้านะครับ
เนี่ย 64
64เหรอ
เหมือนจะแพงไปเดี๋ยวปรับไป
ค่อยปรับแล้วนะครับ มันได้แค่กี่ชิ้นเองเพียง16 ชิ้นเองอะครับคุณเฟลเราไปล่าต่อไหมหรือว่าเรานอนก่อนเอ้ยนอนก่อนได้ไหมนอนก่อน
นอน
มันแบบคือเราล่าตอนนี้เว้ยล่าไงวะล่าตอนกลางคืนแม่งไม่เร้าใจเลยเว้ยนะครับเพราะว่าแม่งไม่ทำร้ายเราไงเราต้องล่าแบบตอนที่มันกำลังดุร้ายนะครับ <laughs> มันกำลังจะฟัน มันจะกินเรานะผมเราล่าตอนนั้นน่าจะโอเคกว่าเว้ยผมว่าโอ้ยังฮุกรัวๆเลยนะจ๊ะ
ตกได้ได้
เดี๋ยวเจอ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 นะครับ แล้วมีคนถามว่าทำไมพี่ไม่แคสแล้วพี่ตะวันล่ะครับอยู่ไหนนะครับก็ให้คุณเฟยตอบคุณเฟยตอบว่าอะไร
ว่า
พี่ตะวันไปไหนครับ
ตะวันก็ ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
ใช่นะครับผมก็ถ้าพี่ตะวันว่างนะครับเดี๋ยวก็จะไปแจมเรื่อยๆนะฮะก็อย่าลืมไปกด Like ช่องพี่ตะวันนะครับกด sub ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เลยนะฮะไปบนกำแพงต้องมีแล้วแหละเนี่ย โอ้ย
ที่เดิมอะเอ้า
ที่เดิมเฮ้ยนี่ตัวนึง อันนี้ปะวะเฮ้ยมี4 เมตรวะเฮ้ยมี4 เมตรกับ15 เมตรอ่ะเดี๋ยวจะลง
ทำไมดึงไม่ขึ้น
นี่ไงฟิวฮุกผิด <laughs> ฮุกตายว่ะโอ้ยลงเมื่อกี้ลงแล้วก็น็อกเลยครับผมนะฮะเดี๋ยวผมว่าต้องฮุกไปคอมันเว้ยไหนฟิว ถึงปะวะน่าจะโดน15
นี่นี่นี่
เมตรเฮ้ย เดี๋ยว โอเคกลับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย15 เมตรตี
ไหวปะเดี๋ยวไปช่วยครับ มันลงไม่ขึ้นว่ะเมื่อกี้เขาโดนอะไรวะ
ได้ได้ได้โอ้ยโอ้ย
ระวังนะระวังอุ้ยฮุกผิดว่ะเดี๋ยวขอลงไปก่อนโอเคนะผมนะฮะ เดี๋ยว อุ้ยเอ้ยทำไมเลย อยู่ดีค่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะครับผมไปเร็วเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ โอเค15 เมตร 15 เมตร
อ่า
ฟิวดูนะการฆ่าไททัน15 เมตรจาก professional เว้ย
เอาเอาจากตรงนี้เลยเหรอ
ฮึบ โบ๊ะ โบ๊ะตรงนี้เลยเอาเดี๋ยว reload มีนะครับผมนะครับมีน้องๆบอกที่พี่ทายต้องฟันตรงท้ายทอยนะครับใช่ครับนะครับ ซึ่งการกดคลิกขวานะมันเป็นการล็อกเลยเว้ยว่าตรงคอนะ ครับมันจะฟันให้ auto เว้ยถ้าเรากดคลิกซ้ายเนี่ยใบมีดมันก็จะไม่พังไงไม่โดนว่ะ
แต่15 เมตรต้องฟันตรงขานะ
ขวาเหรอจริงเหรอ
จุดมันอยู่ตรงขา
ไหนขอเข้าใหม่นะเออว่ะ
มัน
เออใช่
เห็นไหม
15 เมตรตรงเฮ้ย
กดชิปกดเอ้ยกด control อ่า
เมื่อกี้ไม่ฮุกไม่ทันอ่ะได้เนื้อไปได้เนื้อไหมตายไปแล้วฮะ
ไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่ drop
ไม่ดอก
โอ้ยเจอม้าด้วยนะครับ เฮ้ยไปลงข้างล่างดิอุตส่าห์ฆ่าไททัน15 เมตรได้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ โหลน้องม้าเดี๋ยวเราเอามาอ่านม้าก่อนนะเอาอ่านม้ามานะเสร็จแน่นะครับ นะครับเดี๋ยวขอดูนอกกระแพงก่อนจะมีสักตัวไหมนะจ๊ะไหนขอโอ้ยฮุกอีกนะ
อืม
มาคุณเฟลมานี่มาเฮ้ยนี่ไงไททันนี่ไงไททันเจอแล้วตัวใหญ่เลย
ค้างคาวอ่ะ โอ้
ไม่ใช่ เป็นรูปปั้นไททันนะครับผมมันจะเป็นไททันโดนแช่แข็งเว้ยแต่ทำไมแปลกอ่ะวันนี้ไททันไม่เกิดเลยอ่ะ
ไม่เกิด
เกิดอะไรขึ้นเหรอไหนขอลองดูก่อนครับผมว่าน่าจะเกิดสักตัวสองตัวบ้างแหละนะฮะทำไมไททันไม่เกิดวะถ้าไม่เกิดนี่เราจะฟันคุณเปียว
ไม่เกิดจริงๆฮะ
เอ้ยข้างบนมี4 เมตรนะเห็นนะ ใช่ 4 เมตรไหมข้างบนอ่ะ
ไหนอะ
คือเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ฮุกป่าเห็น4 เมตรข้างบนตัวหนึ่งเว้ยเออใช่เห็นตัวหนึ่ง เออ ไหนลอง
ไม่เห็น
ไม่เห็นเดือน
ไม่เห็นมีสักตัว
เฮ้ยฟิวข้างนอกตัวต้องฟิวใช่ไหมวะไม่ใช่หรอน่าจะเป็นแกะวะ
ไหนไหน
เดี๋ยว ปึ๊บเอาฮุกก่อน โอ้ โอ้มือแล้วตัวกู เดี๋ยว
อ่า
โอ้โหเอา โอเคขึ้นแล้ว ข้างนอกมีอะไรปะวะ
ต้นไม้
ไม่น่าจะมีอะไรวะเฮ้ยแต่ข้างนอกมีต้นไม้นะคือลองฮุกดูไหม ถึงนะเว้ยไปข้ามต้นไม้ไปดิเฮ้ยฟิวออกมานอกกำแพงได้เว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงออกมาดิ ออกมาดิ
มาแล้วมาแล้ว
มันเป็นป่าไทก้ามั้งเออดูดิ
อยู่หลัง
เฮ้ยแจ่มว่ะอันนี้ครับ
เฮ้ย มีแกะ
นี่มันกำแพงชั้นไหนปะวะมันมีสองกำแพงวะเนี่ยเฮ้ยโอเคครับตอนนี้เราออกมาแล้วนะฮะอ๋ออีกฝั่งมันเป็นน้ำเว้ยตรงนี้โอ้โหเป็นโล่งเลยครับ
ทะเลทราย
โอ้ยออกมาแล้วเว้ยออกมาแล้วเว้ยเออเราต้องรอดแล้วแหละวันนี้นะครับคือไททันมันก็อยู่ในป่าเนี่ยนะครับ
นี่
<laughs> เราต้องหาม้ามาสักตัวว่ะเออไปหาอ่านไหมเอาวะ
อ้อย
เออเอาไว้ก่อนเราจะสร้างบ้านแถวนี้ดีไหมครับเดี๋ยวผมขอตีแกะก่อนนะ
อืม อ๋อ
แล้วทำไมตีทีเราตายวะ อ้าว <laughs> กลายเป็นแกะ เอ้ยต้องเป็นเราอยู่ดีๆเรากลายเป็นแกะเฉยเบย
ตรงนู้นเหมือนเห็นอะไร ร้านค้าหรืออะไรสักอย่างไม่รู้
ไททันเหรอตรงไหนอะเดี๋ยววะ
ในกำแพงอะมันแค่แบบมันยังไม่โหลดเห็นเป็นเหมือนไอที่ใส่
อ๋อ
item
อืมเอ้ยเราเคยลองฮุกไปกำแพงสูงๆอีกด้านไหม ว่าถ้ามันจะมีไททันเกิดอ่ะเออไหมวะ
อืม
แต่ผมว่าไม่น่าจะมีครับโอ้ตอนนี้ซึ่งไททันแม่งไม่ค่อยเกิดเลยเว้ยนะครับสงสัยกลัวเรานะฮะเออไม่รู้อะไรของมันเดี๋ยวต้องไปตามหาไททันนะ นี่ฮะต้องรอแม่งเกิดก่อนเพราะว่ามันคือมันเกิดยากมากเว้ยโอกาสที่จะเกิดเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามี
เอา
hook shot นะครับเรามี hook shot แล้วก็จะโอเค
ตรงเอาทะเล
แล้วก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะ
ตรงนู้นเป็นทะเลสาบน้อย
เฮ้ยมีบอลให้ฟิวเจอแล้วฟิวเจอแล้วฟิวเจอตัวนึงว่ะ
ๆไหนไหนไหน
เฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งเลยนู่นไงนู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวโคตรใหญ่
4 เมตรสี่เมตร
4 เมตร4 เมตรใช่4 เมตรครับโอเคมาฮุกแข่งกันเนี่ยเออครับผมต้องได้แล้วโป๊ะ
โอ้โห
ตายแล้วได้ชิ้นหนึ่งอ่ะเอ้ยสองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น
ตาย สองเลยอ่ะ
เออได้สองชิ้นนี่ผมนะครับ แล้วฮุกของใครเหลืออยู่นั่นเฮ้ยตีมันไม่ drop หรอวะ ไม่ drop เนื้อฮะโอเคนะครับผมมันต้องอยู่แถวนี้แหละนะฮะ <laughs> ต้องวนรอบกำแพงไว้ในการไล่ไททันแต่ละตัวเนี่ยไอ้ไปตีวัวดิเอาเนื้อมากินเนื้อมากินเออไม่สร้างหมดสร้างบ้านเลยเว้ย เออ น้องวัวครับพี่ขอเนื้อหน่อยนะขอกินหน่อยก็ เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
โอ้ย
<laughs> มันเดินขวาง เออหนูดาบฟันหน่อยเออเนี่ยเอาไม่ตาย
ไททันสงสัยเขาไม่ปล่อยเพิ่ม
อืม
ประเทศอะไร
ประเทศอะไรเหรออ่ะงงอะ
เนี่ย spoil ด้วย
spoil เอ้ยอย่าไป spoil เขานะครับบางคนดูแต่เมะนะฟิวอย่างเราเนี่ยดูเมะนะเออไม่ได้อ่านนะครับไม่ได้อ่านมังงะก็นั่นแหละเออแดกต่อไปนะครับผมครับ
ว่ะนู่นงัวนู่นงัว
วัวนะครับผมไหนขอดูวัวหน่อยจ้า นะครับซึ่งตอนนี้ FPS อาจจะตกนะครับขออภัยนะครับเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปว่านะครับว่าไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เอ้ยใครมันฮุกวะแถวเนี้ย
เอ้างัวไม่
เอ้ย
drop เนื้อ drop แต่หนัง
ตอบนะเนี่ยดังกินเนื้อวัวอยู่เลยเอางั้นเอาเนื้อหมูก็ได้นะโอเคขอหมูจ๋าพี่ขอเนื้อหน่อยจ้ะพี่จะเวลาไททันต่อพี่ต้องใช้พลังงานนะน้องหมูเกอะ นี่ไงเนื้อสามชิ้นเนี่ย
วิ่งผ่านได้วิ่งผ่านได้
โอ้โหนี่ไง <laughs> กลายเป็นหมูทันทีสงสัยผมต้องไปปรับ config อะไรบางอย่างนะครับเฮ้ยทำไมอยู่ดีไฟไหม้วะ
อืม ใช่ไฟไหม้ลาวาเหรอ
เฮ้ย เอาว่าเหรอลองดูก่อนลองดูก่อนมีท่านมัวไม่ใช่นะ เฮ้ยฟิว ตรงนี้มันคืออะไรกำแพงเหรอ
อืมกำแพงอีกเหรอ
หรือว่าชั้นที่สองวะไปลองฮุกไปดูดิข้างบน
กำแพงเป็นวงกลมนะ
ใช่ไง แล้วทำไมมันโค้งอย่างเงี้ย เดี๋ยว นี่ลาวาครับใช่ลาวา ลองดูดิลองดูดินะครับเดี๋ยวขอเอ้ยผมพุ่งไม่ได้ว่ะชิบหายละเอาแล้ว เอาแล้วผมดูดิเดี๋ยวให้ฟิลเข้าขึ้นไปดูนะครับผมแล้วก็
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ดูว่า น่าจะฮุกบักอ่ะนะครับ ผมก็ลองดูในป่าแถวนี้ หรือว่ามันเป็นสองชั้นวะผมว่าสองชั้นหรือเปล่า มันมีตั้งสามชั้นอ่ะนะจริงไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
เจออะไรไหมข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีอะไรข้างนอกเป็นเมืองใช่ไหมหรือว่าไง
เจอเจอ ไม่ ไม่ใช่เมือง
อ๋อแสดงว่านี่มันกำแพงชั้นหนึ่งเหรอ วะ
ไม่รู้ว่าป่าสีใบไม้แปลกๆนะ
งงนะครับตอนนี้เราเจอกันคุณผู้องค์ยิ่งใหญ่คุณฟิวทีไอ้คุณฟิวมาหาผมดิอยู่ในป่าเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เจอตัวอะไรเต็มเลยนะฮะยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตสักตัวเลยเจอแต่น้องวัวเนี่ย
ป่าเอ๊ะ ใบไม้สองอันมันผสมกันอะ
เจออะไร วะ มันเกิดอะไรขึ้น
มาดูสิ
ขึ้นไม่ได้เนี่ยฮุกไม่ได้เนี่ยฮุกบักโอเคเราลองถอดนะเราลองถอดนะ
<laughs>
โอ้โหฟิลรีบมาเจี๊ยเลยเร็วๆตอนเนี้ยเราไปเจอกันที่บ้านเนี่ยไหมเนี่ยครับเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องหาอาหารก่อนเว้ยวันนี้มาฆ่าไททันได้ไม่กี่ตัวเองเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลน้องวัวพี่ขอเนื้อหน่อย ได้3 ชิ้นโอเคเดี๋ยวไปค่อยไปปิ้งย่างที่บ้านนะครับ
มาแล้ว
ฮุกไม่บักอ่ะฮุกบักอ่ะทำไมเนี่ย
อยู่ไหน
นี่อยู่ในป่าเลยเนี่ยโอ้ อุ้ยอยู่ในป่าดิบชื้นนะเห็นไหมข้างล่างอ่ะ
ตอนนี้เริ่มใช้ฮุกคล่องแล้ว
ฮุกคล่องอ่ะ
ตกตกแทบไม่มี
ฮุกคล่องแล้วไงล่ะ
damage
วะ ลงมาเบาเหรอหรือว่าลงไง
กด ตอนล่วงอ่ะกด control เบาๆเรื่อยๆแต่เอา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวจะลองทำตามให้แต่ตรงนี้ไททันไม่เกิดเลยเหรอวะ บ้าไปแล้ว ฟิลมารับหน่อยดิมาฆ่าหน่อยก็ได้ เราจะจมน้ำตายนะไหม
ตรงนี้เป็นเมืองตรงนี้เป็นเมือง
จมน้ำตายแล้วฟิลเอาวะ
อ้าว จบเลย
ไว้เจอกันที่บ้านนะเจอกันที่บ้านนะฟิล
เออ
ฟิลทำไมทำเงี้ยทำไมสิ้นใจก่อนอ่ะฮะถ้าปล่อยเราไว้กลางทะเลทรายเนี่ยเราจะรอดเหรอเดี๋ยวเราผมขอสำรวจนิดนึงนะครับ ไม่น่าจะมีไททันเกิดแล้วตรงนี้นะฮะงั้นเราก็ต้องกลับไปบ้านเมืองเรานะ เดี๋ยวจะขอถอดก่อน
มันจะปิงปิงหน่อยตอนเกิด
เราจะตาย
นี่ตัดไม้แล้ว
เดี๋ยวพอเราอะไรวะฟื้นมาเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะลองไปสร้างบ้านดูก่อนไหม สร้างไว้กันเว้ยจะสร้างปืนใหญ่ที่ฟิวถนัด
เผาเนื้อกันเผาเนื้อกัน
เอาไหมสร้างปืนใหญ่ที่ฟิวถนัดอ่ะ
ปืนใหญ่
อ๋อเอามาดิเผาเนื้อกัน
ไม่มี TNT อ่ะ
มีนะ ครับโอ้ดีโหรออะไรอ่ะ
มี ลูกเดียว
มีลูกเดียวอีกนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บนี่ไว้ก่อนนะฮะโอเคฟิวเอามาใส่เลย sapling เผาได้วะเผาได้มั้งฉันเนี่ยเผาได้เนี่ย เอาเก็บมาไม่ต้องปลูกเพิ่มด้วย sapling เผาไว้ก่อนเผาไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวตื่น ฟิวปะฟิว ตอนนี้แหละมันช่วงเวลาแห่งการล่าแล้ว
อืม ไปเลยอ่ะ มันจะเกิดเหรอ
เดี๋ยวค่อยกลับมากินเออหนู ลองขึ้นไปข้างบนดิ เอาแล้ว เอาแล้วฮุกไม่ได้ว่ะฟิล
อ่า
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงม้าเสียงม้านะครับเดี๋ยวผมไปลองดูข้างล่างเจอปะเจอปะ ฮุกไม่ได้อะอะไรวะโอ้ยวันนี้มันฮุกแค่ประมาณ
ไม่เจอ
3-4 ตัวเองนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยเดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนนะว่าจะมีตัวอะไรสักตัวเปล่านะครับไม่มีว่ะนะ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันปรับ
ไม่มีว่ะ
game rule ได้ไหมที่ตกไม่มี damage
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยลองมา no fall damage เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองปรับก่อนฮะ ถ้าไม่มี damage นี่จะโออะไรจะโอเควะเนี่ยอ้าวเฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อืมไม่ใช่
<laughs> โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ไม่ ไม่
no fall ไม่มีว่ะ
ไม่มี
ไม่มีว่ะไม่มีว่ะโอเคเอางี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวไว้
อ่าฮะ
part หน้าดีกว่าไหมครับ part นี้เราก็ล่าประมาณนี้นะครับผมไปลอง hook ใส่ ว้าเรียบร้อยนะครับผมนะครับ แล้วเราก็ยัง hook ไม่ได้
อ้าว
<laughs> อะไรมัน bug เกมมัน bug ว่ะ
จะคุกไม่ได้อีกเหรอ
ครับก็วันนี้จะลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะถ้าอยากให้ทำ part หน้าต่อนะครับแล้วก็บอกว่า part หน้าพี่ทำอะไรคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ขออภัยนะที่ได้ล่าไททันแค่ประมาณ3ตัวเองเว้ยแล้วก็เอามาเอาเนื้อมาแลกมีดเนี่ยได้มีดมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาดูกันนะสำหรับคลิปผมนะครับวันนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืมน้อยมาก
subscribe นะครับผมบ๊ายบายนะคุณฟิล
บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย
เอ๊ะ